สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ Realme C30s นะครับ ตัวนี้มีอาการหน้าจอแตกนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับทำการสอดใต้ฝาหลังนะครับผมเพื่อจะทำการเปิดฝาหลังนะครับ หรือว่าท่านใดมีไพ่ก็ใช้ไพ่ก็ได้นะครับผม อันนี้ฝาหลังก็จะครอบไว้เฉยๆนะครับ เวลาการ เอาพลาสติกลงก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ พอเราเปิดฝาหลังเสร็จแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆเปิดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่าสายแพรสแกนลายนิ้วมือจะติดกับตัวฝาหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เปิดแรงนะครับ สายแพรมันจะขาดนะครับผม เราก็เอาที่ค้ำมาค้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาครอบเมนบอร์ดได้เลยนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ก็จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ บางรุ่นนะครับผม อันนี้ในการไขผมก็จะวางไว้ให้เป็นจุดๆนะครับ เราถอดมาจาก ตัวไหนเราก็ใส่กลับไปตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แหนบนะครับทำการ แกะฝาครอบนะครับ อันนี้ก็ทำใจเย็นๆนะครับผม เสร็จแล้วผมก็จะแกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ แกะสายแพรแบตเตอรี่นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับผม เพื่อกันไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็ แกะสายแพรหน้าจอนะครับ จะมีสายแพรหน้าจออยู่2เส้นนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำการถอดแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต้องแกะ ตัวที่ดึงนะครับ ก็จะเป็นแผ่นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ แกะตัวพลาสติกที่รองแบตด้วยนะครับ เราก็จับโทรศัพท์ให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการออกแรงดึงนะครับผม แบตเสียรูปเสียทรงไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยมาดัดตามทีหลังได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาแกะ ตัวด้านล่างกันนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาครอบก้นชาร์จนะครับ เราก็วางน็อตให้เป็นจุดๆนะครับผม พอไขเสร็จเรียบร้อยผมก็จะใช้แหนบนะครับทำการแกะนะครับ หรือว่าท่านใดเล็บยาวก็ใช้เล็บแกะได้นะครับ ฝาครอบก้นชาร์จอันนี้ก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีสายแพรหน้าจออยู่ด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ทำการแกะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลอกพลาสติกที่มันหุ้มแบตไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาลอกสายแพรหน้าจอกันนะครับ ก็ทำการลอกไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมก็จะมาแกะ หน้าจอนะครับที่แตกนะครับ ผมก็จะใช้ตัวจุบจอนะครับ ดึงออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการรูดได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดจอไม่เคยซ่อมก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าให้อุ่นๆก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแกะได้นะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เหลือคราบกาวคราบเศษกระจกนะครับผม พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนลงกาวนะครับ ผมจะใช้กาวยางสีดำ T7000 นะครับ ทำการทาบริเวณบอดี้ตัวเครื่องนะครับผม อันนี้เราก็ทาให้รอบๆนะครับ ไม่ต้องมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปนะครับให้พอดีพอดีนะครับผม ต่อไปเราก็นำหน้าจออันใหม่นะครับ ที่เราได้ลองก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันใช้ได้นะครับ แล้วก็มา สอดเข้าไป ในช่องเดิมนะครับ แล้วก็ กดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยๆเล็งไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ สาย แพรหน้าจอนะครับ ที่ให้ติดกับเมนบอร์ดนะครับ ตอนที่ผมถอดเมนบอร์ดก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตัดฉากนั้นออกไปนะครับ ก็แค่ดึงเมนบอร์ดออกเฉยๆนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ให้ลงล็อกเหมือนเดิม แล้วก็ใส่แพรก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ปิดฝาลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ ไขน็อตกลับไปนะครับ พอไขน็อตฝาครอบลำโพงด้านล่างเสร็จนะครับ เราก็ นำแบตเตอรี่นะครับ ก้อนเก่านะครับ ใส่กลับไปให้เรียบร้อยนะครับผม ให้มันลงล็อกนะครับ พอใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ เราก็นำฝาหลังมาใส่ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันจะติดกับสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วเราก็นำฝาครอบตัวเมนบอร์ดนะครับ มาใส่ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตด้วยนะครับ อันนี้น็อตเราก็วางเป็นจุดๆแล้วนะครับ เราก็จะง่ายต่อการประกอบกลับนะครับ เพราะว่า น็อตแต่ละช่องบางรุ่นมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็มั่นใจได้ว่าเราใส่ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ผมจะใส่จากด้านบนไปก่อนนะครับ ให้ลงล็อก แล้วเสร็จแล้วก็ทำการไล่กดฝาหลังนะครับผม แล้วก็ใส่ถาดซิมนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนหน้าจอ Realme C30s นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ